ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งบ้านทุกทุกท่านเนาะค่ะมื้อนี้ก็ตามแม่หมอเนาะแม่ไม่อยากดังนะคะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะค่ะตั้งแต่ปล่อยกันมาแม่หมอขั้นได้ตองหวดอยู่เนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะแม่
ครับสวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีค่ะ จากไหนคะ
ครับเบิกทรัพย์ครับโอปอครับแม่ครับ
เบิกทราบ โอ้ยลืมกันแล้ว
อ้าว เสียงหล่อขึ้นเนาะโอปอนะ
ครับผม
เออ ไม่ใช่จะถูกเลขละบ
โอ้ยสาธุสาธุ
งวดนี้นะแม่เนาะ
จะออกพรรษาแล้ว
อืม
อืม
เด็กออกพรรษาก็ดังดังแม่ ดังแห้ง
ห้วยแม่ปล่อยไปสามมือสี่มือแล้วได้เลขอันหาหนึ่งหนึ่งหานี่
ครับผม
บ้า
จังใดอัน FC ล่ะว่าแม่เลขแม่ดังจังเลยกัน
โอ
โอ้้
เออ แต่พวกผมก็ซื้อพวกหนูก็ซื้อไว้แล้วล่ะบอก
ดังแห้งอีหลี
ปล่อยหนึ่งหาศูนย์หาไปแล้วเด้
ครับ
เฮ้ย FC ซื้อเป็นหรือเปล่าเนาะเก้าห้าเก้าหกนะ
เออ อันตัวเน้นของคุณแม่เด้มาแต่ไสก่อค่ะเก้าห้าเก้าหก
เก้าห้ามันก็เลขคำนวณแล้วมาบวกกันกับเพื่อนเขาให้มาเก้าหก
เพื่อนที่ว่าเลขลับนั่นแหละครับคุณแม่
แมนคุณแม่ก็เขียนเลขลับไว้อยู่ในโอปอส่งให้
ครับ
FC นะ
วงกลมอยู่ครับไอไอตัวที่ตัวเน้นของแม่ด้วยนะครับ
ตัวเน้นใช่
ชุดนี้
แม่ก็สุดท้ายที่เราจะปิดคลิปเนี่ยเราก็แม่ก็ยังว่าเน้นไปที่เก้าห้าห้าเก้าคุณแม่ก็บอกอยู่
ครับผม
เออ ที่เบิกทรัพย์ถามใหม่แม่น่ะ
ครับ
เน้นตัวไหน เน้นเก้าห้าห้าเก้า
อืม
ก็วิ่งก็มีเก้ากับห้า
ครับ
เลขลับสองหางเราก็เอาบนล่างไว้ใช่ไหมล่ะกลับแค่นั้นจบ
ใช่ครับ
ถ้าจะดูให้เป็นหกห้านั่นตรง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 ๆเลยนะ
อืม
ดูให้เป็นนะเพราะปล่อยเก้าหกเก้าห้าเนาะ
โอ้เลขแม่นี่เข้ามาเป็นประจำเลยนะครับ
เรียงกันลงมาก็เป็นหกห้าได้โอปอ
ครับผม
แม่ก็ถูกทั้งบนทั้งล่างทั้งวิ่งพุ่นแล้ว
โอ้
โอ้ ออกตัวเน้นพร้อม
อืม
กี่งวดแล้วแม่ที่ติดติดกันเนี่ยครับผม
โอ้ยไม่หลุดสักงวดเลยแม่นะ
ปีนี้ยังไม่หลุดเลยเหรอครับ
ไม่หลุดเลยแม่น่ะ ถูกเป็นบ้าถูกขนาดว่าสองเจ็ดเจ็ดสองมันอั้นแม่ก็เป็นบ้าไปซื้อหกสองไง
ถือกิ้วผู้เดียวเบิดปีว่าซั่น
ถืออยู่ผู้เดียว FC ก็มีถือกันเกือบยี่สิบคนอยู่
อ
โอื
ม
้
โทรมาถามดูหลายดูหลายแม่ก็รำคาญแม่ก็ทั้งโมโห
ครับ
มันไม่ขายสองเจ็ดเจ็ดสองในเมื่อมันอั้นก็เป็นสามเจ็ดเจ็ดสามหกสองสองหกพากันซื้อเป็นหรือเปล่าแม่ว่าอย่างนี้
อ
อื
ื
ม
ม
เขาก็เป็นบ้าถูกชนล่างชนบน แต่แม่เป็นบ้าถูกแต่หกสอง
อืม
อืม ไม่กลับด้วย
โอ้ก็ถือว่า
งวดนี้มาอีกอยู่นะหกมันก็จะเหลืออยู่
งวดนี้ยังมีอีกเหรอครับแม่หก
ยังเหลือ
ยังเหลือ
อืม
โอ้มันสิมาหกเบิดปีเลยบ่แม่
มันสิมาหกแบบจนออกพรรษาผุนบ่มาคือตกแต่อันตูเก่าแต่มันก็มีตูใหม่แตกมาอยู่
อืม
อืมมันก็ถือว่าเลขของคุณแม่เนี่ยเข้าเป็นประจำนะครับผม
อืม เข้าปโอปอเข้าเรียกว่าเข้าเลยแหละ
ครับ
แต่ถ้า FC ตีตีความหมายเป็นว่าเลขลับอย่างนี้นะคำว่าเลขลับเราก็ต้องซื้อไปกลับ เลขมันจะชอบเข้าตัวกลับตลอดได้สังเกตไหมโอปอ
ใช่ใช่ครับแม่ครับ
ให้หนึ่งสองออกสองหนึ่งจึงจะเริ่มเป็นเปิดเลิกก่อนจะเข้าพรรษามันเลย
อืม
ให้สี่เก้าออกเก้าสี่
ครับ
เอา
อืม
ให้ให้อะไรล่ะ ให้เก้าห้าออกห้าเก้า ไม่
อืม
เอามันก็ยังดีเราจับจับตัวเลขใส่กันมาได้อยู่
ครับ
ก็ถือว่ามันไม่รู้แต่ FC ซื้อเป็นเนี่ย
เราต้องกลับด้วยนะครับ คุณแม่เนาะ เราก็ต้องกลับด้วยนะครับ
ก็ต้องกลับโอปอมันเอ่อโอปอยังเคยถามแม่เลยมันเป็นบนเป็นล่างได้ไหมมันก็เป็นได้หมดแหละเลขน่ะ
ใช่ครับ
เออ มันก็หายากก็จะเอาเลขเอ่ออย่างละตัวมารวมกันให้ให้แตก
โอ้ ครับ
ไอ้คนคำนวณก็โอ้โหเป็นตาตูบเลยแม่นะ
<laughs>
อืมแต่เชื่อไหมคุณแม่ปล่อยไปได้สี่วันนี้น่ะ
แล้ว ครับ
ฝันดีมากเลยนะ
โอ
ฝันว่ายังไงครับคุณแม่ครับ
้
ฝันว่าเด็กผู้ชายเด็กไม่เคยคิดถึงมันด้วยนะ เด็กของลูกของเพื่อนน่ะ
ครับ
มันจะสว่างแล้วแม่ฝันน่ะจะตีห้าแล้วล่ะ ไอ้ฝันว่ามันมาวิ่งเล่นในบ้านนี่มันลื่นล้ม
ครับ
ลื่นล้มทีนี้ปากมันเลือดออกเต็มเลยคุณแม่ก็ตกใจอย่างหนักเลย พูดแล้วยังจำได้เลยเนี่ยอ้
อืม
อืม
าวทำไมเป็นเอ่อทำไมปื้มไม่ระวังล่ะลูกวิ่งทำไม บอกเขาชื่อปื้มเด็กคนนี้น่ะ
ครับ
อืม
แม่ก็วิ่งเอาผ้ามาเช็ดปากมันเลือดเต็มมือแม่เลย โอ้
อืม
ไม่ใช่จะเลขจะถูกแล้วบ่แม่ก็ว่าอย่างนี้ปล่อยเลขไปสามสี่วันแล้ว
อ
ครับ
มาฝันเลย
ืมฝันดีเด้เนาะ
ปล่อย
เออ ทีนี้แม่ก็เลยตีเอ่ออายุมันน่ะสิบห้าปี
โอ้
เออ คุณแม่ก็เลยแล้วทีนี้มันมาเข้ากับเลขที่คุณแม่คำนวณเนี่ย
ครับ
มันเกาะกันหนึ่งห้าตรงๆเลยหนึ่งห้าห้าหนึ่งเนี่ย ก็เลย
มีมี
หนึ่งห้าห้าหนึ่ง
ว่าชอบเลขตัวนี้
ตัวใดแน่ของแม่
เอาเอา
เอาเริ่มแรกเลย
เอาบนก่อนเนาะเอาบนก่อนเนาะเบิกทรัพย์เนาะ
จ้า จ้า
เอาวิ่งก่อนแม่วิ่งก่อนเลยครับ
อ๋อวิ่งก็วิ่งเก้ากับสองแล้ว
เก้ากับสองเนาะ
ลองห้าเออ
บนหรือล่างครับแม่
เก้านะบน เก้ากับสองนะบน
บน
ล่างวิ่งห้าเลย
ล่างวิ่งห้า
วิ่งห้ากับเจ็ด
วิ่งห้ากับเจ็ด
ค่ะ
อืมเพื่อความชัดเจนเนาะ
รักได้แม่รักได้
เลขแม่เนี่ยมันมัน อืมมันจะพลาดหน้าเบิกทรัพย์ แต่แม่คิดว่ามันหลักสิบน่ะ
ครับ
หลักสิบ
เก้าเนี่ย
เก้าหลักสิบ
เจ็ดหลักสิบ
เจ็ดหลักสิบ
เก้าหลักสิบ
อืม
สองหลักสิบ
สองหลักสิบ
ห้าหลักหน่วย
มีห้าตัวเดียวเนาะที่เป็นหลักหน่วยเนาะแม่เนาะ
ค่ะค่ะ
รักร้อยบ่มีบ่แม่
โมได้บรรมาจารย์ปานนันได้นางงาม
รักอยากรักร้อยเนาะ
เออ
เออ รู้ตูนแม่ในจี้แต่นี่ก็ตาตูบอยู่แปดเก้ามือแล้วคำนวณมานี่
โอ้
มานั่งกอดกันอยู่นี่นะเลข
ครับ
โอเคนะ
ครับจับคู่ตัวไหนครับแม่ครับ
จับคู่สองเก้าเลยหางเดียว
บนหรือล่างครับแม่
บนค่ะ
บนสองเก้า
สองเก้าเก้าสองเลย FC ตัวรองสามเก้านะเก้าสาม FC นี่กราฟให้บอก
เดี๋ยวเดี๋ยว ของเก้าจ้ะแล้วก็อีหยังก่อนแม่
ตัวเด็ดมันคือเก้าสองนั่นแหละ เปิดปั๊บ
เก้าสองจ้ะ
อืม
สามเก้าด้วยเหรอครับแม่
เก้าสาม
เก้าสาม
ซื้อให้เป็นนะ
ค่ะ
FC
บนบ่จ้ะ
บนค่ะอันนี้ชุดบนเนอะ
ครับ
สองหางเท่านั้นแหละกลับเขาเป็นสี่คู่ใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ
อาสามตัวค่ะ จดเลย
สามตัว
เผื่อแตกออกพรรษา
จ้า
ครับ
จ้า
เจ็ดเก้าสอง
เจ็ดเก้าสอง
หกสามเก้า
ครับ
ฟันล่าง
ล่างทีนี้
ฟันล่าง
ครับ
ฟันหนึ่งห้าศูนย์ห้า
หนึ่งห้าศูนย์ห้า
รองล่างแปดสองหางเดียว
ลองล่างแปดสอง
หางเดียวค่ะ
หางเดียว
ค่ะ คิดว่ามันจะมาล่างอ่ะงวดเนี้ยหนักๆเลย ล่างเป็นล่างบนเป็นบนแต่ก็คุณแม่ก็นัวไปหมดแหละ ไม่ได้สนนะหวานแงต้องหวานให้สุด
อืม
ไปหวานครึ่งๆกลางๆ
ครับ
เออ
อันนี้เป็นสูตรของคุณแม่ใช่ไหมครับ
ฟันหนักๆสองตัวเดียว
อะไรนะครับแม่
ฟันหนักๆวิ่งสองบนล่างตัวเดียวอยากได้เงินน่ะ
วิ่งสองบนล่างตัวเดียว
ค่ะ
สองบนล่างตัวเดียว
แม่จัดไว้แล้วเด้อ
อืม
มาดีเน้นตัวใดแม่
เน้นไปที่ เน้นไปที่เก้าสองเบิกทรัพย์ฟันบน
เก้าสอง
จ้า จ้า
ฟันบน ล่างเน้นไปที่หนึ่งห้า
หนึ่งห้า
ห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
อืม
กลับด้วย
ไม่ต้องกลับให้เขาอ่ะ มันจะตรงแล้วเนี่ย มันจะออกตรงๆแล้วเนี่ย
ไม่ต้องกลับใช่ไหมครับแม่
ไม่ต้องกลับให้เขาคิดเอง
โอ้ ให้เขากลับเอง
อืมให้เขากลับเองเนาะ
เออ ให้เขาวัดดวงไปเลย
อ๋อ
ครับ
ก็ข้างบนก็บอกแล้วนี่ <laughs> กระติกกระติกไว้มั่ง
ครับ อันนี้เป็นสูตรของคุณแม่ใช่ไหมครับผม
แต่เลขลับวงในก่อนออกหนึ่งวันก็ยังมีอย่างละหนึ่งหางบนล่างนะคะโอปอเบิกทรัพย์
อ๋อ เลขลับจะมาก่อนเลขออกใช่ไหมครับแม่
มาหนึ่งวันก่อนออกอยู่
โอ้ครับผม
ถ้าเขามาตรงกันกับคุณแม่นี่ก็คือฟันมันหัวแตกเลยทีนี้นะ
ให้ล่อไว้
โอ
โอ้
้
มันสิมีอีก
งวดที่แล้วคุณแม่ก็ฟันไว้เก้าห้าเด้โอปอ
ครับครับใช่ครับแม่
อ่า ฟันไว้ที่เก้าห้าหางเดียว ทีนี้เราฟันไว้ที่เก้าสองสองเก้านี่หางเดียวก่อนชุดบน
ครับ
ดูที่ว่าเขาจะมาตัวไหน
อืม
มันแค่บนหนึ่งหางล่างหนึ่งหางค่ะ เลขลับงวดนี้
บนหนึ่งหาง ล่างหนึ่งหาง
ล่างหนึ่งหางแค่นั้นไม่เยอะ
ครับ
ค่ะ
ก็จะ
FC เขาบอกไม่เห็นเลยรอดูคลิปคุณแม่โทรมาเป็นสิบยี่สิบกว่าสายแล้วโว้คุณแม่ยังไม่ได้ให้สัมภาษณ์เลยบอก
<laughs> ครับ
โอปอก็ยุ่ง เบิร์ซับก็ยุ่งคุณแม่ก็ยุ่งบอกงี้
ครับผม
ยุงแม่
อืม
วันนี้ก็เอาสูตรของคุณแม่ไปก่อนเนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะ เอาสูตรไปก่อน
ครับ
ดูไปมันก็ไม่เยอะหรอก FC เอ้ย
ครับไม่หลายครับไม่เยอะครับ
คุณแม่ยิ่งฟาดยิ่งกว่าหางว่าวนนยิ่งถูก
ครับ เดี๋ยวใกล้ๆวันเนาะคุณแม่เนาะจะเป็นเลขลับของเพื่อนคุณแม่นะครับ
เลขลับค่ะ
อืม
ก่อนออกหนึ่งวันเด้อ
ครับ ให้ FC พิมพ์รอไว้นะครับนะคุณแม่เนาะ
พิมพ์รอเลย ได้ชัวร์ๆแน่ๆ ปล่อยไปก่อนเลยชุดนี้
ครับ ปล่อยก่อนเลย
คิดว่าถูกแล้วล่ะพอแม่ปล่อยได้สามสี่วันคุณแม่ก็ฝัน
โอ้
เป็นอย่างคือฝันแต่ตำรวจยักษ์ก็รอกระเดียเถอะกันดอก
ครับ
อืม ฝันว่าตำรวจจับนี่สิถือเลข
แล้วมันมีเพื่อนฝันเกี่ยวกับตัวแม่อีกนะเยอะเลย
ครับ อืม
มีมีเพื่อนที่ อันอ่าเบิกทรัพย์รู้จักยายถมไหมล่ะ
อ๋อครับผม
อ๋อจ้าจ้า
เออยายถมฝันเกี่ยวกับแม่เลย
โอ
โอ้
งวดนี้ใช่ไหมแม่
ว่าว่าเอ่อได้กินอะไรไม่รู้กับแม่เนี่ย
้
คุณแม่
ไม่
มีของกินเยอะแยะเต็มเลยหิ้วมามาแบ่งให้แกกินแกบอก
บ่แม่นเขาแล้วบ่
โอ้
ของเต็มเลยพายเซเลยเขาบอก
พายเสเลย
เออ
อืมได้คักได้แน่พ่ายซี่ว่าซั่น
เราบอกอ่ะแกก็พูดอยู่วันนี้นอนคุยกันอยู่
ครับผม
แกหมอหลีกอยู่น้ำเจ้าเขาบอก
อืม อืม
แกบอกยายถมน่ะ
ครับครับ
วิสาถูกกันดอก แล้วก็
เออ
มื้อ
มีคนฝันฝันเห็นแม่น่ะ
ครับ
นั่งกินอะไรก็ไม่รู้เขาบอก
อืม
สงสัยเลขจะเข้าอีกแล้วบ่บอก ไม่รู้อะมั่นใจมากเลยงวดนี้ว่าเข้า
จ้า อืม ขอบคุณแม่หมอหลายๆเด้อค่ะ
จ้า
จ้า เดี๋ยวจังไดสิโทรหาก่อนเด็กออกมือหนึงบ่แม่
ค่ะ ให้เบอร์เขาด้วยนะ เบิกตาบางคนเขาอยากจะดูเช็คดวงเช็คอะไรเขาถามแม่มาเยอะ
จ้า เอา แม่บอกเบอร์มาเลยจ้า เบอร์ใดน้อ
อ๋อ FC คนไหนอยากจะเช็คดวงก่อนเลขออกนะคะ โทรมาได้เลย
จ้าเบอร์ใดน้อค่ะแม่
ค่ะศูนย์แปดหนึ่ง
ค่ะ
ศูนย์ห้าหนึ่ง
ค่ะ
ศูนย์สามหกแปดค่ะ FC
โทรได้เนาะใครจะเช็คดวง
โทรได้เลย แต่อ่าหกโมงไม่ดูนะคะ ตะวันตกดินแล้วปิดค่ะ
โอ้อย่าอย่าโทรคำหลายว่าซั่น
ค่ะ แล้วก็วันพระวันพระใหญ่จะไม่ไม่ให้โทรเด้อวันพระ
วันพระ บ่เบิงนะจ๊ะ ค่ะ อันนี้ก็
แต่ก็เลขออกแล้วล่ะเนาะ
ไผมักเบิงกะเบิงได้ส่วนชอบส่วนตัวเนาะแม่เนาะ
เออ ค่ะ ออกวันที่สิบหกวันที่สิบเจ็ดเราก็เฮสิ
เอาเบิกทราบไปสั้นแซมซี่ได้หนึ่งหนึ่งหาแม่แม่
เอาได้เลยได้กันได้กัน
เออไปสั้นน้ำปูดำปูสีทุโต้พุ่นเด้อ้อมกอพุ่นเด้
แม่นบอ
ไปสั้นอยู่อ้อมกอ
สาธุเออ สาธุสาธุให้เลขเราแตกทีเนาะเบิกทรัพย์เนาะ
เออ บาดนี้มาฝันได้กินข้าวได้หะน่ะ
อืม กินเข่าวก็ได้โชคกันตัว
ก็จ้างว่านละแม่ลูกก็คิดว่ามันสิเข้า
อืมเข่านะแม
จังไดก็มันมันๆเนาะแม่เนาะเข้าในแม
่ ถ้ามันจะปิ้นไปเนี่ย
่สาธุ
มันจะเป็นหนึ่งห้านี่แม่ชอบมากเลยนะเบิกทรัพย์พูดก็พูด
ใช่ หนูก็ชอบอ่ะ
บอกเลยหนึ่งห้าตัวรองศูนย์ห้า
ค่ะ เป็นแนวทางเนาะคุณแม่เนาะ
เป็นแนวทางนะคะ.